สวัสดีครับพบกับช่องลุงมนสายเฮงอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามาเจออ่า เรา
จ่ายเข้าหรือยัง
เราเราวันนี้เรามาเจออ่า
ไม่ไหวเลย
ยายจำลองนะครับ ก็คือหญิงแม่เรานะครับ วันนี้อยู่กับหญิงแม่แล้วก็ชายใหญ่ แล้วก็ชายเล็กนะครับ ส่วนหญิงกลางนะครับ เออเออ ส่วนหญิงใหญ่นะครับ จะมีประเด็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะรู้รู้สึกว่า อ่าหญิงแม่รู้สึกว่าจะหน้างอนๆสักหน่อย จะหน้าหงุดหงิดสักหน่อยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ก็อยู่ที่หน้าบ้านทุกคน ก็มีป้าจำลองนะครับนะวันนี้
รู้สึกว่า อ่าหน้าตาจะเคร่งเครียดอะไรสักอย่างนะครับ
ไม่ค่อยสบายด้วย
เดี๋ยวไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามกันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวดูหน้าดูตาก่อน
นั่งอยู่แบบนี้มาประมาณ
โอ้โห
ชั่วโมงหนึ่งนะครับ
อาการอย่างนี้นะสังเกตมาตั้งแต่ตอนลุงมนมาแล้วนะครับ ลุงมนก็รู้สึกอ่าเป็นห่วงอยู่นะครับ ว่ารู้สึกว่าหน้าตาเหมือนเหมือนคนจะทุกข์อกทุกข์ใจอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวเราสอบถามนะครับ
นั่ง
เอาสวัสดีครับคุณแม่ครับ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหไม่ได้เจอกันนานแล้วเนาะ
ถึงจังเลย
เป็นยังไงครับ ไอเห็น
อ๋อ
เห็นนั่งเศร้าเลยเกิดอะไรขึ้น
มันอืม มันหลายอย่างเนาะ คิดถึงหลายคนคิดถึงลูกเป้
เออ
ทำไมไม่มาบ้านลุงพล
อ่า
ไม่มาหาแม่
ไม่มาหา
อ่า
เขาเป็นอะไร
พี่ไม่มาหาน้อง
อืม
เขาเป็นเพราะอะไร
ไม่คิดถึง ไม่คิดถึง
เจ้าก็จะหาก็มานี่บอก
ใช่ไม่ผมผมก็มาหลายวันแล้ว
อ่า
แต่ผมไม่เจอ ผมว่าจะไปหาที่บ้าน
ไม่เจอดีเพราะว่าค่อยเป็นไข้
เหรอ
อ่า
แล้วตอนนี้หายยังครับ
ค่อยจะหาก็เลิกมื้อนี้ เลิกไข้มื้อนี้
อือฮึ
อืม
แล้วเป็นไงลูกลูกสาวโทรหาบ้างไหม
ลูกสาวก็โทรหาเมื่อคืนนี้ โทรบอกว่าแม่ก็ถามว่าวันไหน
โทร
อ่า จะมาบ้านกกอก
ครับ
อืมเขาก็เขาบอกว่างานเขายังไม่เสร็จ
เอ้าเมื่อกี้ไม่ใช่ตอบแบบนี้
อืม
เขาบอกว่างานเขาที่แรกเขาบอกว่างานยังไม่เสร็จแล้วก็
อ้าวโอเค
ยายก็บอกว่า งานไองานอีหยังวะ
โอเค
ยายก็ว่าอ้าวเป็นเพราะลูกเคยเจ้านั่นละบ่พาค่อยไป
ลูกเขยนี่ก็คือ
ลูกเคยคือภาชีของของเป้เออ
พี่เป้ อืม
อืมภาชีของเขา
แล้ว แล้วไอ้มันเกี่ยวกันไหมที่ที่เอ่อได้ได้ข่าวว่ามีประเด็น
ก็อันนี้อันนี้แม่ก็ไม่รู้ แต่เขาบอกว่าเป็นเพราะลูกเคยเจ้านี่แหละบ่พาค่อยไปจากเทื่อค่อยอยากไปหาแม่ใจจะขาดแล้วเพิ่นว่า
อ
อื
ื
มแต่ว่า
ม
ถ้าขี่รถเป็นก็จะขี่มาเพิ่นว่า
อืม
อืม ประเด็นมันก็มีแค่นี้แหละเพิ่น
ก็เลยนั่งเศร้า
เพิ่นเพิ่นก็ติแต่ว่าพะว่า
ว่าฝา
ลูกเคยบ่พามา
อ๋อ ก็คือ
ว่าลูกเคยแม่น่ะบ่พาเพิ่นมาหาแม
อ่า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 ฝาชีฝาชีอ่าสามีสามีสามีเจ้าเป้
่ เออ ฝาชีเพิ่นนั่นแหละ
อืม
อืมฝาชีเพิ่นนั่นแหละ
แล้วแล้วลูกเขยเป็นคนขี้หึงไหม
อ่า อืมเบิ่งบ่ลักษณะบ่ลักษณะของลูกเขยแม่บ่
อืมอืมเป็นคนขี้หึงไหม
อ่า
เอาเอาเรื่องอยู่บ่
เดี๋ยวนั่งยานก่อนเด้อ
เออเออเออ
นั่งข้างในก่อน
อืม
ไปนั่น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 รู้สึกดูหน้าผากก็คล้ายๆอยู่ได้
คล้ายใครครับ
ดูหน้าผากลูกเขยค่อยน่ะคล้ายๆอยู่
อืมอืมอืม
คล้ายใครครับ
คล้ายๆคล้ายๆจะขี้ขี้ขี้หวงเมียอยู่นะ
เออ
คล้ายๆนะ
เมียสวยว่างั้น
ก็ก็ไม่รู้อันนี้
ก็ก็
หัวออกซะงั้น
สวยเจ้าเป้นะสวยหญิงหญิงหญิง
ก็ก็ไม่รู้ว่าสวยหรือไม่สวย
หญิงใหญ่นะสวย สวย
อืมก็ดูเหมือนลูกเขยค่อยน่ะขี้ห่วงอยู่ได้
อันนี้คือกดกดกดเลยกดถ่ายรูปอ๋อ
ถ่ายรูป
อืมก็ก็รู้ค่อยเบิ่งนะ
โง่มาตั้งนานเราก็คิดว่ากัปตันไปเอารูปไหนเวลาไลฟ์สด
ก็ <laughs> ค่อยเบิ่งอยู่มันสงสัยมันก็ขี้ห่วงเมียมันอยู่บ่วะ
เพราะว่าที่นี่ยูทูบเบอร์ผู้ชายเยอะไง
อืม
แต่กระแสกระแสเขาว่าอย่างแรงเลยนะลูกเขยแม่น่ะ
มีส่วนหรือเปล่า
บ่
กระแสออกมาโอ้โหทางหึงมากเลยนะ
เยอะ
อ่า <laughs> แม่นบ่เดี๋ยวค่อยจะไปเดี๋ยวถ้าเกิดว่าลูกค่อยไลฟ์สดค่อยจะเม้มเข้าไป
วันนั้นผมเข้าไปคอมเมนต์ในไลฟ์สดน่ะ
ฟัง อ่า
ผมได้ยินเสียงปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยอ่ะ
เสียงอะไร
ล้างมือบอก
หลังปลาหมึกหรือหลังแหวน
หรือ หรือว่าเขาหรือเขา
ฮะ
ทั้งเข่าทั้งอะไรก็ไม่รู้
มันถึงขนาดนั้นบ่
เออ
ฮะแต่มันก็ไม่ได้คุยให้แม่ฟังได้
เอ้าก็กลัวแม่ก็กลัวแม่ด่าลูกเขยนี่
โอ้อาจจะเป็นไปได้
ใช่
อ่าแต่เราก็เออเราก็ได้แค่เดาเฉยๆเออได้แค่ได้แค่เดามันเป็นจริงหรือเปล่า
เราก็ได้เป็นห่วงเนาะ เพราะว่าเห็นไหมเวลาเดี๋ยวนี้เขาไลฟ์สดเขาจะทำหน้าเขาจะแต่งหน้าซะเข้มเลยไหมเขา
ว้าวโอ้อะไรนี่
เออ
เรื่องจริงอันนี้แม่ก็ยังงงอยู่วันนั้นนะไอ้เป้มันคือทาลิปสติก
อืม เออ
ปากแตกไง
ทาลิปสติกแต่งแต่งเหมือนยายเลยว่ะ
นั่นนะก็เออ ก็มันมันทากบ
งงเลยคลิป
ทาปิดรอยแผล
เออทาปิดไปไงกบกัน
พ่อก็งงอยู่เอาไอ้เป้คือสวยแท้วะ
เออ อืม
โอ้ลืมถามหมอโอ
นั่นน่ะ เออสังเกตด้วยอันไหนช่วงอันไหนที่มันจะมี
้ บ่
รอยจ้ำๆหน่อยเขาก็จะเอามัคคาร่าไว้ไปโปะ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 ไว้หน่อย
เอาอัน ถึงขนาดนั้นเดี๋ยวมันปิดบังแม่เนาะ
อืม
เดี๋ยวแม่จะไลฟ์สดถาม
ไม่เดี๋ยวแม่ไปกับลุงมนก็ได้ ไปถึงบ้านเลย
เออ ใช่เดี๋ยวเราไปถึงบ้านไหมวันนี้
ฮะ
เอาไหม
เห็นไหม
มันอยู่เหรอ
แม่ไปหาบ่าวเบียวนะ แม่ผ่านบ้านพี่เป้อยู่นะ
เออ
ฮะไม่ได้ไปทางนู้น
ไปทางไหน
ไปทางนี้
ผ่านอยู่
ถ้าไปทางนี้นะผ่าน
ไม่ได้ผ่าน ไปทางนี้ไหน
โอ๊ตแล้วเลี้ยวขวาน่ะเหรอ
ไปทางนี้แล้วก็ไปนู่นเลยได้ออกไปเลย
นาแก
อืม
ถ้านาแกต้องผ่าน
นาแกไม่ถึงไม่ไม่ได้เข้านาแกไปเลย
นั่นแหละนาแกนะผ่าน
นั่นแหละต้องผ่าน
ไม่ได้
อ๋อแล้วเมีย
ไม่ผ่าน
ฝากฝากอะไรถึงลูกสาวบ้าง
ก็ฝากฝากถึงลูกสาวก็อยากให้ลูกสาวมา
ก็คิดถึง
คิดถึง
คิดถึงเสียง
อยากให้มา
คิดถึงเสียง
อยากให้มาแล้วก็แต่ก็งงตั้งแต่วันนั้นคือนานแท้วะ
อืม
โอ้โหนี่เป็น
เป็นเกือบสองอาทิตย์แล้วบ่
ใช่วันนั้นน่ะคือ
เมื่อคือก็ก็ก็มันจะโทรหาแม่เมื่อคืนนี้มันบอก มันบอกให้แม่ไปบอกลุงวางว่า คนที่เอาเงินซองซามาริพิษให้สี่พันน่ะ คุณเปรมเป็นคนซื้อซามาริพิษแล้วก็เอาซองให้ลุงวาง
อืม
แต่ เอฟ เอฟ ซี โทรมาว่าลุงวางได้ได้ยังค่าซองซามาริพิษลุงวางเขาบอกว่าเขายังไม่ได้
อืม
อื
อืม
ม
แต่ที่นี่ยายก็จะเจอตัวเขายายก็จะคุยวันนี้คุยกับลุงวางนะบอกว่าไอ้เป้น่ะส่งมาให้แล้วได้รับแล้วแต่ลุงว่างเขาไม่รู้ว่าซองอะไรซองขายซามาดีพิษของเขานั่นแหละคุณเปรมเป็นคนชื่อให้
อืม
อืม
เอฟ ซี นะ
อ
แต่แกืไม่รู้แต่
ม
แล้ว
เขาจะให้ไอ้เป้เอาคลิปแต่ไอ้เป้ไม่ได้มา
แล้วเออแล้วแล้วแล้วแม่ก็สังเกตอยู่ใช่ไหมว่าเจ้าเป้น่ะสวยขึ้น
อืม
อืม
แต่งหน้าแต่งตา
ทาลิปสติกเลยแล้วก็ทาอันนี้แดงๆ
อืม เห็นไหม
นี่นี่เหมือนแม่นี่
เพราะว่าต้องปิดรอยแผล
ปกตินี่เขาไลฟ์สดจะ
อืมอืม ไม่ไม่ไม่เขาจะเป็นคนไม่แต่งตัว
ไม่ ปกใช่แล้วก็ปกติแต่หัวเราะจะร้องเสียงดังหัวเราะอันนี้หัวเราะแบบยิ้มยิ้มเพราะว่าเพราะว่าเพราะ
เออ
เจ็บเจ็บปากเจ็บ
กลัวเจ็บเจ็บปากเจ็บปาก
ไอ้เป้ถ้าแกได้ยินนะแกต้องฟังดีๆนะกับตันกับลุงมนนะเขามือลืนมือเก็บกระดูกแกเพราะฉะนั้นแก
ถ้ายังไม่มาแก้
เห็นไหม
ต้องมาเร็วๆ
ข่าว
เห็นไหมเวลาหัวเราะอิอิอิปกติจะหัวอัก
ปกติไลฟ์สดนี่
ไม่ช้ำในช้ำใน
อักอักอักอย่างเงี้ยเออ อันนี้ <laughs> เก็บ
ปกตินี่ ไลฟ์สดนี่เสียงดังจังเลยได้
อืม สูกแล้วทำเป็นทาหน้าทาตากบเกลื่อน
อืม โอ้ย
อือหื อ
คลิปนี้แปดนาทีแล้วได้กับตันของแม่
อ๋อยี่สิบไปเลยครับ
ฮะอุ้ยบอกเอาฮอนอีสิบดอก
เอา ยังไงก็ฝากถึงเจ้าเป้ด้วยนะครับ
ก็กระจบแค่นี้แหละค่ะ
มีอะไรก็มาแก้ข่าวด่วนๆในเด้อ
แม่
ครับผมนะ
เพราะว่า
คิดถึง
คลิปนี้ก็ฝากถึงพี่เป้ด้วยนะครับนะ
ใช่เพราะว่าอ่า
ถ้าว่าอ่าที่ลุงมนพูดมาเมื่อกี้แล้วก็ป้าจำลองพูดมาเมื่อกี้ไม่เป็นความจริงก็มาแก้
อืม มา
ให้มาแก้
ข่าวด้วยนะครับ
แก้ข่าวมาแก้ข่าวด้วย
ข่าวด่วนจีไปชนี
ไอ้
นะครับนะ
จ้าค่ะขอปิดคลิป
ลิปสติกนะปกติไม่เคยทานะอันนี้ทาซะหนาเฟ้อเลย
อย่าลืมกด เข้าไปกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณค่
โอเคนะครับฝากกดติดตาม
นะค
ะ
ช่องลุงมนด้วยนะครับโชคดีและสวัสดีครับ
รับนะหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฝาก